สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ9วัดที่น่าไปในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม เริ่มต้นกันที่วัดที่1เลยคือวัดแรกคือวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ วัดนี้นี่เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคน เพราะว่ามีเจดีย์ธาตุอยู่2เจดีย์ เจดีย์ใหญ่นี่จะเริ่มสร้างก่อนนะครับส่วนเจดีย์เล็กนี่จะสร้างทีหลังเจดีย์ใหญ่นี่จะบรรจุ อัฐิของ พระโมคคัลลานะนะครับส่วนเจดีย์เล็กนี่จะบรรจุอัฐิของพระสารีบุตร ไว้นะครับผม และรู้ไหมครับว่าวัดนี้นะครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือ เมื่อเราไปตอนเช้าๆเนาะมันจะเป็นจุดชมวิวทุกคน เมื่อเรามองจากวัดนี้เราจะเห็น วิวทั้งเมืองแม่ฮ่องสอนเลยเป็นอะไรที่สวยมากนะทุกคนต้องไปนะทุกคน และถ้าเกิดว่าได้ไปวัดนี้ก็เหมือนกับได้ไปกราบอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาขององค์พระพุทธเจ้าด้วยเนาะ ผมว่าน่าไปนะวัดนี้ ต่อมาผมจะพามาที่วัดที่2นะครับผมชื่อว่าวัดจองคำ วัดจองคำนี่คือวัดแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้นะครับผม และวัดนี้ มีพระศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งองค์ชื่อว่าหลวงพ่อโตนะครับผมท่านถูกสร้างในปีพ.ศ. 2435 ถึงพ.ศ. 2479 นะครับผม และวัดนี้ถูกสร้างในปี 2370 นะครับผมเป็นศิลปะแนวไทยใหญ่บวกฝรั่งนะครับผม มันก็จะดูมีความโมเดิร์นกับความแบบ ออกหวานๆหน่อยเพราะว่าศิลปะไทยใหญ่หรือแนวพม่าเนี่ยจะเป็นแนวหวานๆเนาะ สังเกตดูที่ผมสังเกตดูนะ ต่อมานะครับผมก็จะพาไปที่วัดจองกลาง วัดจองกลางนี่อยู่ติดกับวัดจองคำเลย ถ้าเราไปหน้าวัดนะครับผม มองไปทางซ้ายเนี่ยเราจะเห็นวัดจอง กลางส่วนมองไปทางขวาเราจะเห็นวัดจองคำ สังเกตง่ายๆนะครับผมวัดจองกลางจะมีเจดีย์ ใหญ่ๆสีขาว เป็นอะไรที่สวยมากเจดีย์นี้นะครับและไม่พอนะครับผมพอเข้าไปในวัดนี้ปุ๊บนี่สิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นพระพุทธรูปสานที่ถูกสานมาจากไม้ไผ่นะคือคนสานนี่สุดยอดมาก นับถือใจสานไม้ไผ่จะมีพระพุทธรูป และบนเขาเรียกว่าอะไรบนผม ของพระพุทธรูปนะครับผมก็ยังจะมีพระธาตุอยู่บนนั้นเหมือนกันนะครับผมไปไหว้ได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากครับผมอยากให้ไป เพราะว่าวัดสองวัดนี้อยู่ติดกัน เดินไปก็ถึงจริงๆ ต่อมาก็วัดที่ 4 นะครับผม วัดนี้คือว่าวัดหัวเวียง วัดหัวเวียงนี่เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับผม พอเราเดินเข้าไปในอารามหรือศาลาก็ตาม สิ่งแรกที่เราจะเห็นคือพระพุทธรูป 5 พระองค์ เป็นพระพุทธรูปโบราณทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีองค์ประธานนี่นั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีองค์หนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้า อีกองค์หนึ่งก็นั่งอยู่ฝั่งซ้าย อีกองค์หนึ่งก็อยู่ฝั่งขวานะครับผม ล้อมรอบท่านประมาณ 5 พระองค์นะครับผม และวัดนี้ไม่ได้มีแค่พระพุทธรูปโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ 5 พระองค์นะฮะ ยังมีอีกองค์หนึ่งคือพระเจ้าพญาพละแห่งนะครับผม พระองค์นี้นี่จะเป็นศิลปะพม่าแท้ๆเลย เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองแม่ฮ่องสอนอีกองค์หนึ่งนะครับผม และเมืองพญาและพญาพละแห่งนี่คือเขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่จะมาถึงวัดหัวเวียงนะครับผม ถูกเอาไปประกอบกัน คือเมื่อก่อนเขาขนส่งเนาะเขาก็จะขนส่งมาเป็นท่อนๆ เขาก็จะไปประกอบที่วัดพระนอน แล้วก็จะย้ายมาที่วัดหัวเวียงนะครับผม ไม่ธรรมดาใช่ไหมวัดต่อมานะครับผมก็คือวัดพระธาตุแม่เย็น วัดพระธาตุแม่เย็นนี่ไม่ใช่วัดธรรมดานะทุกคน วัดนี้นี่จะมีบันไดขึ้น 300 ชั้น ถ้าใครขึ้นไปยอดนี้ได้นะทุกคน ทุกคนจะเห็นวิวที่สวยงามมาก วิวนั้นก็คือวิวเมืองปายนั่นเองนะครับผม และยิ่งหน้าหนาวอย่างนี้ด้วยนะทุกคน อยากให้ไปจริงๆ มันสวยมากทุกคน สวยขนาดเนี่ย ผมก็ต้องไปบ้างแล้วแหละ ผมก็อยากไปเหมือนกันนะครับผม และวัดนี้นะครับยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าพระโลกุตระมุนีนะครับผม วัดนี้นี่มันมีเรื่องเล่าของคนแถวนั้นเนาะ ที่แบบว่ามันมีน้องคนหนึ่งคือหางาน <laughs> เอามาเรื่องเล่าเย็นย้ำว่าเรื่องเล่าเป็นแค่เรื่องเล่านะ น้องเขาไปหางาน หาไม่ได้สักทีก็เลยมาขอท่าน สรุปขอท่านประมาณ2 อาทิตย์ จากที่แบบว่าไม่มีใครโทรมาเรียกสัมเลยนะ2 อาทิตย์ผ่านไปแบบว่าบริษัทต่างๆโทรมาสัมน้องรัวๆสรุปน้องเขาก็ได้งานเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นแค่เรื่องเล่าที่ผมฟังมานะครับผม พวกเราสามารถไปขอกันได้นะฮะ <laughs> วัดต่อมานะครับผมคือวัดน้ำฮู วัดน้ำฮูนี่ประวัติอันนี้นี่คือผมคิดว่าสุดยอดมากนะ ประวัติวัดนี้คือมันมีพระธุดงค์สมัยก่อนเนาะมีพระธุดงค์ ธุดงค์มาธุดงค์มา แล้วคราวนี้ก็มาเห็น มาที่วัดนี้แหละ มาวัดที่วัดน้ำฮูแล้วนี้ก็จะเดินเข้าไปกราบพระตามเรื่องปกติแล้วก็มากราบพระประธานประจำวัด และสิ่งที่ท่านเห็นคือท่านเหมือนว่ามีฌานอะไรสักอย่างแหละ ท่านบอกว่าท่านเห็นน้ำนี่อยู่แถวแถวหัว มีน้ำขัง มันจะไปมีน้ำขังได้ยังไง พระพุทธรูปถูกปิดไว้ใครจะบ้าเอาน้ำมาเทใส่หัวใช่ไหมล่ะ แล้วคราวนี้เรื่องนี้นะครับผมก็ ถูกเล่าเป็นข่าวลือจนแบบทั่วอำเภอ จนว่าเขามีการท้าพิสูจน์กันเลยนะทุกคน นายอำเภอหลวงพ่อชาวบ้าน แถวนั้นนี่มากันเลย ขอทำพิธีขออนุญาตอะไรเสร็จ ผ่าเศียรท่านออกมาปุ๊บนี่เจอน้ำขัง ว้าน้ำมันมาได้ยังไง หลังจากนั้นก็ตักน้ำจากเศียรออกนะครับผมแล้วก็เช็ดจนแห้งเลยนะ หลังจากที่เช็ดจนแห้งปุ๊บนี่ท่านก็เอาเศียรท่านปิดเข้ามาเหมือนเดิม ปิดเข้ามาปุ๊บก็ผูกอะไรไว้ มัดอะไรไว้นี่เรียบร้อยเลย ทิ้งไว้ประมาณ5วัน และภายใน5วันนั้นนะครับผม ศาลาที่ท่านอยู่นี่ห้ามคนเข้าออก เลย ปิดไว้อยู่อย่างนั้น5วันล็อกก่อนอะไรเรียบร้อย หลังจากนั้นพอครบ5วันเนี่ย ก็พากันมาใหม่ นะครับผมแก๊งนายอำเภอแก๊งอะไรมา กันหมด เปิดเศียรท่านดูใหม่ปรากฏว่าน้ำขังเหมือนเดิม โอ้ ไม่ธรรมดานะครับผม คือปรากฏว่าน้ำขังเหมือนเดิมเป็นอันว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคนและจนถึงปัจจุบันน้ำก็ยังขังอยู่ใน เศียรท่านเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆวัดนี้ และ วัดนี้ ยังมีอีก หนึ่งอย่างก็คือเขาสันนิษฐานว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระนเรศวร นะครับผม เพราะว่าในวัดนี้ก็จะมีศาลพระนเรศวรมีรูปปั้นองค์เอกาทศรส มีพระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์สีทองทองมีคนเชื่อว่าในนั้นเนี่ยบรรจุเส้นผมของพระนางสุพรรณกัลยาไว้ด้วย นะครับผม ต่อมานะครับผมคือวัดพระนอน วัดพระนอนอยู่นี้นี่คือวัดพระนอนที่ยาวที่สุด ในแม่ฮ่องสอนก็ว่าได้ศิลปะนี่จะทรงพม่าทรงไทยใหญ่เลย หน้าท่านจะหวานๆเอวท่านจะออกช้อยๆหน่อยนะครับผมสร้างโดยพญาสังห ราชราชานะครับผม และ วัดนี้ก็ยังมีสิงห์คู่เหมือนเดิมเหมือนว่าวัดนี้จะชอบสิงห์นะ สิงห์คู่แล้วก็มีบันไดเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยกองมูนะครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบเวอร์ อันนี้ก็สวย และรู้ไหมครับว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีศีลหรือพระอุโบสถ ที่แรกของแม่ฮ่องสอนนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมาดูครับ ถ้าอยากรู้ว่า โบสถ์แห่งแรกของจังหวัดนี้อยู่ไหน อยู่ที่นี่ครับวัดพระนอน มันไม่ใช่วัดจองคำวัดจองคำนี่เป็นวัดแห่งแรกแต่ยังไม่มีโบสถ์ <laughs> แต่วัดเนี้ยสร้างโบสถ์ก่อน <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมและวัดนี้ก็เป็นวัดที่ประกอบพระยาพลแห่ง ที่อยู่วัดหัวเวียงเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมานะครับผมวัดนี้ผมบอกเลยเป็นวัดที่ท่องเที่ยว <laughs> ท่องเที่ยวจริงๆ ชื่อว่าวัดภูสมะนะครับผมถ้าพูดถึง วัดนี้นี่เราต้องพูดถึงสะพานซูตองเป เป็นสะพานไม้ไผ่ยาวๆ นะครับผมที่ต่อผ่านาเลย <laughs> ถ้าจะไปวัดนี้คือต้องเดินผ่านสะพานไม้ไผ่นี้เท่านั้น และพระที่อยู่ที่นี่นี่คือชื่อว่า องค์ หลวงพ่อซูตองเป นะครับผมพอเราเดินเข้าไปใช่ไหมเราจะเห็นแบบว่ามี ท่อนไม้เยอะแยะไปหมด ที่อยู่ตรงหลวงพ่อซูตองเปนะก็มาเขียนคำอธิษฐานหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ และอยู่ที่นี่ก็มีศิลปะหลากหลายนะครับผมแต่อันนี้ผมก็ยังงงว่าอันนี้คืออะไร คือหัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็มีรูปปั้นปู่ดาบทก็มีเยอะครับเป็นวัดแนวศิลปะเอาไว้มาถ่ายรูปโดยเฉพาะจริงๆวัดนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อซูตองเปสวยมากเป็นศิลปะแนวพม่านะครับผม ทรงนี้นี่คือ ทรงพม่า จริงๆ <laughs> เลยทรงแบบทรงเครื่องแบบเจ๋งๆเว็บๆอย่างนี้เนี่ย และมาที่วัดสุดท้ายนะครับผมชื่อว่าวัดปางล้อนะครับ วัดปางล้อนี่ สมัยก่อนนี่ วัดนี้นะครับเป็นที่คนเอาล้อเอาเกวียนมาเมื่อก่อนไม่มีรถเนาะ คนเขาก็จะขี่ควายตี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 ก็จะมีเกวียนมีล้อขี่ตบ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 มานะฮะ แล้วก็จะมาพักกันที่นี่เป็นส่วนใหญ่แล้วไม่ได้พักคันละคันสองคันพักที30บางทีก็เป็นร้อยทุกคน เป็นเกวียนมาเลย จนว่าวัดนี้ได้ขึ้นชื่อว่าวัดปางล้อนะครับ และ ก็ยังมีเอกลักษณ์เป็นปางล้อจริงๆดูดิยังมีล้ออยู่เลย ใช่เอาล้อมาประดับนะฮะและก็มีเจดีย์ด้วยเขาชื่อว่าเจดีย์ปางล้อเจดีย์นี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็มีพระองค์นี้สวยมาก ผมชื่อว่าพระมหาศรีมุนีปางล้อนะครับ พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน ใครไม่มีลูกนะทุกคนมาขอ ได้เลย <laughs> อันนี้เป็นเพียงเรื่องเล่านะ มันมีเรื่องเล่าคือแบบมันมีสองผัวเมียคู่นึง คือพยายามแล้วพยายามอีกทำคลิปก็แล้วหมดเงินเป็นล้านแล้วทุกคนไม่ได้สักที เป็นแค่เรื่องเล่านะเน้นย้ำเป็นแค่เรื่องเล่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยมาขอ ที่วัดนี้ ปรากฏว่ากลับไปได้ไม่นานทุกคนมาแล้วเป็นลูกชาย ไม่ธรรมดานะทุกคนวัดนี้ อยากมาขอก็มาขอได้นะครับผมมีลูกยาก <laughs> แนะนำ นะครับ ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนคนพม่าก็ไหว้เวียนกันมากราบด้วยเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งของไทยทั้งของพม่านะครับผม และก็ครบทั้งหมด 9 วัดแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลผม ไม่ดีไม่ถูกต้องประการใดคอมเมนต์บอกนะครับผม ผมจะรีบแก้ไขคลิปนี้ ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆ ผมก็จะลบคลิปนี้ทิ้งเลย แล้วผมก็จะทำคลิปแบบนี้ใหม่ ผมก็จะมานั่งพูดอย่างนี้ใหม่ นะครับผม ผมไม่อยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลผิดๆนะครับผม ยอมลบคลิปทิ้ง ทิ้งยอดวิว ทิ้งยอดไลค์ดีกว่าให้ทุกคนได้ข้อมูลผิดๆนะครับผม เพราะฉะนั้นขอบคุณมากครับ ไปละ